สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
วันนี้อยู่กับน้องจีนะคะ มีผลงานล่าสุดมาฝากพี่เกมรักทรยศก่อนอื่นถามถึง feedback ก่อนเลยดีกว่า on air ไปสักพักแล้ว feedback เป็นยังไงบ้างจ๊ะ สำหรับเรา
feedback ดีมากๆเลยครับก็ดีใจที่ได้รับการตอบรับที่ดีจากทุกๆคนครับผมขอบคุณมากๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อืม อืม ถามถึงความน่าสนใจของโปรเจกต์นี้ดีกว่าแบบเรารู้กันเนาะว่ามันเป็นค่อนข้างเป็นโปรเจกต์ละครยักษ์แต่สำหรับน้องจีเองเราจะคิดว่าความน่าสนใจของมันเป็นยังไงเอ่ยในความคิดของเรา
ผมว่าเส้นเรื่องเนี่ยตัวบทตัวเรื่องราวเนี่ยน่าสนใจมากๆอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าสำหรับผม ความสนใจของผมที่ลึกลงไปกว่านั้นก็คือเรื่องของบทละครที่เป็นตัวละครของผมตัวตุลนะครับ
อืม
คือมันมีความซับซ้อนในตัวเอง หลายๆประเด็นอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่ามันเป็นดาราดังที่ มีภาวะ ซึมเศร้าซ่อนอยู่ในตัวเองอะไรนะครับที่เกิดจากการทำงานแล้วก็
อืม อืม
ทำให้ตัวละครตัวนี้มันค่อนข้างที่จะยากในแง่ที่ว่า คืออย่างตัวเองอย่างเงี้ยก็ต้อง อย่างตัวเองเป็นคนที่อ่อนแอจากการมีภาวะโรคซึมเศร้าแต่ในขณะเดียวกันก็ต้องมีความเข้มแข็งเพื่อเป็นหลักให้กับตัวหมอเจนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
ดังนั้นเราก็เลยต้องประคองทั้งความอ่อนแอของตัวเองและประคองความเข้มแข็งเพื่อสามารถดูแลคนที่เรารักได้อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เป็นสองเรื่องที่ต้อง
อืม
balance กันให้ได้ของตัวละครนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืมในแง่ของการทำการบ้านล่ะจ๊ะพอเราบอกว่าเป็นตัวละครที่มีภาวะซึมเศร้าเขาก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นโรคที่มีจริงในสังคมและเป็นโรคที่สังคมตระหนักมากๆด้วยอะไรเงี้ยพอต้องมารับบทที่
ใช่ครับ
สวมบทตัวละครต้องทำการบ้านด้านไหนเป็นพิเศษไหมจ๊ะ
ก็ผมไปหาข้อมูลของคนที่เป็นภาวะซึมเศร้ามาอะไรอย่างเงี้ยครับทั้งวิธีคิดแล้วก็วิธี
อืมอืม
react ทั้งวิธีคิดแล้วก็วิธีตอบสนองต่อสิ่งเร้าของคนที่มีภาวะซึมเศร้าอะไรอย่างเงี้ยครับว่าเขาจะ
อืม
ตอบรับต่อสิ่งเร้าด้วยรูปแบบไหนวิธีไหนอะไรอย่างเงี้ยครับก็พยายามไปหาข้อมูลที่ลึกซึ้ง
อืม
กับคนที่เป็นจริงๆมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าไปนั่งคุยอะไรอย่างนี้มาเลยเหรอจ๊ะ
ก็ จริงๆอ่ะเดี๋ยวเนี้ย คนที่มีภาวะซึมเศร้าอ่ะหาไม่ยากเลยครับ
มีใช่ไหม เออเออ
คือหาไม่ยากเลยแล้วก็มีเพื่อนหลายๆคนที่ประสบ กับปัญหานี้อยู่อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็
อืม
ขอไปนั่งคุยกับเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แลกเปลี่ยนมุมมองที่เกิดขึ้นแล้วก็ปรึกษาเขาจาก บทจากตัวบทตุลอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมที่เห็นมาว่าบทตุลในเกมรักทรยศถูกปรับมาเป็นนักแสดงเนาะจากเวอร์ชันเดิมพอมาเป็นนักแสดงเราตีความตัวละครนี้ยังไงเอ่ยในมุมของเรา ที่มีบทบาทในเรื่องนี้
คือตัวละครตุลเนี่ยมันเป็น background ที่เป็นนักแสดงคือมันจะเป็นดาราดังแต่ว่า ตัวตุลเนี่ยเป็นดาราดังที่ให้ความสำคัญกับการแสดงมากๆมากจนขนาดว่ากดดันตัวเองทำให้เราคิดมากแล้วก็
อ่า
มีแนวโน้มที่จะเข้าสู่ภาวะซึมเศร้าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อ
ภาวะนี้มามีที่มาจากงานที่ทำอยู่ครับเพราะว่ามันแบกรับภาระความกดดันไว้พอสมควร
อืม อืมอย่างความท้าทายล่ะอะนอกจากที่อาจต้องรับบทเป็นแบบคนภาวะซึมเศร้าหรืออะไรต่างๆเนาะมีเรื่องอื่นที่เรารู้สึกว่ามันเป็นการท้าทายในการแสดงครั้งนี้ของเราไหมจ๊ะหรืออะไรที่ทำให้เราแบบออกนอกกรอบการแสดงทำให้เราเออก้าวสู่แบบพื้นที่การแสดงใหม่ๆของเรามีไหมเอ่ย
โอ้ผมว่าใหม่แทบจะทุกอย่างเลยครับเพราะว่าพอปกติผมจะไม่ค่อยได้เข้าซีนกับพี่ๆนักแสดงรุ่นใหญ่
อืมอืม
สักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วพอมาเป็นเรื่องนี้เนี่ยโอ้โหทุกคนเป็นนักแสดงแบบ
อืม
รุ่นใหญ่เก๋าประสบการณ์ใช่ครับทุกคนแบบสุดๆมากๆอะไรอย่างเงี้ยอย่างพี่แอนพี่จอย
ตัวพ่อตัวแม่เนาะ อืม อืม
แพทริเซีย
อื ม
พี่ชายชาตโยดมพี่จอยริลณีแล้วก็พี่ๆทุกคนเลยอะครับ
อืมอืม
ทุกคนแบบไม่ว่าจะหันหน้าไปทางไหนทุกคนแบบ โอเคครับโอเคอะไรอย่างเงี้ยครับดังนั้นความยากที่เกิดขึ้นในซีนคือเราต้องรับมือกับ
อืม
มวลพลังเหล่านี้ที่พี่ๆเขาส่งมาให้เราให้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับโดยเฉพาะ
อืม
ซีนที่ต้องเข้ากับหมอเจน
อืม
ที่ หมอเจนเป็นตัวละครที่แบกรับสิ่งต่างๆไว้เยอะมากดังนั้นเนี่ยเวลาพี่แอนเขาเล่นเนี่ยมวลที่เขาจะส่งมาหาเรา มันค่อนข้างหนัก
อืม
พอสมควรครับเราก็ต้อง เราในฐานะคนที่ มีposition เป็นคนที่ อยากจะ support เขารู้สึกดีกับเขาอยากทำให้เขาดีขึ้น
อืม
เราก็เลยต้องหาวิธีรับมือกับเขาทั้งในเชิงความคิดในเชิงการตอบสนองของเขาเพื่อไม่ให้เขารู้สึกว่า
อืม
เพื่อไม่ให้เขารู้สึกว่า insecure เพื่อไม่ให้เขารู้สึกว่า
ไม่ปลอดภัยอย่างนี้
พื้นที่ที่เป็นไม่ปลอดภัยใช่ครับพี่แล้วก็
อืม
ดังนั้นมันเลยต้องมีวิธีแสดงออกที่แตกต่างกันออกไป ในแต่ละซีนครับ
อืม อืมแล้วอย่างนี้ต้องทำการ
ในแต่ละสถานการณ์
อืมอย่างนี้ต้องทำการบ้านกับพี่แอนเพิ่มไหมจะเวลาเข้าซีนกันอะไรอย่างเงี้ยต้องมีแบบหรือต้องละลายพฤติกรรมอะไรอย่างนี้กันก่อนนะเพราะว่าด้วยความที่แบบเข้าซีนมันก็อาจจะต้องมีความสนิทสนมกันในแง่ของแบบเออคนที่ร่วมฉากกันบ่อยๆคนที่ต้องมา support กันอะไรอย่างเงี้ยสำหรับเรา
อืมก็จริงๆพอมาเจอพี่แอนเนี่ยวันแรกก็ละลายพฤติกรรมเลยครับก็มีเป็นการละลายพฤติกรรมส่วนตัว ที่เกิดขึ้น
ยังไง
ณวันที่เจอกันเลยครับ คือพี่แอนเขาจะเป็นสายเป็นซ่าๆอะไรเงี้ยครับเขาก็ชอบมาหาเรื่องแกล้งเราอะไรเงี้ยแล้วเราก็แบบเราก็ทำอะไรไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกว่า
อ่า อืม
เวลาเขาแกล้งเราเสร็จอะเขาก็จะบอกว่าจีอย่านะอย่าตอบโต้พี่นะเพราะว่าพี่ดิทุกครั้งเดียวเนี่ยจีเรียบร้อยเลยนะอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ทำอะไรไม่ได้ผมก็ได้แต่
<laughs> อืม อืมอืม
มันเคี้ยวพี่แอนอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออเออเออก็เลยทำให้การถ่ายทำมันราบรื่นขึ้นใช่ไหมจ๊ะพอบรรยากาศในกองมันแบบไม่ได้มีความเฮ้ยรุ่นพี่รุ่นน้องฉันต้องเกรงอะไรอย่างนี้
อ๋อไม่เลยครับพี่แอนเป็นคนที่มืออาชีพเป็นนักแสดงที่มืออาชีพมากๆแล้วก็เป็น
อืม
partner ในการเป็นคู่หูในการแสดงที่ เป็นคู่หูในการแสดงที่รู้สึกว่า คือบทเนี่ยมันยาก
อืม
แต่พอเป็นพี่แอนแล้วมันไหลลื่นไปอย่างไม่ยากนะ
อืม
มัน ความมืออาชีพของพี่แอนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อื
ครับ
มในแง่ของเขาเรียกอะไรความคาดหวังล่ะอยากให้คุณจดจำการแสดงของน้องจีครั้งนี้ยังไงเอ่ย
อืผมอยากให้จดจำ อย่างที่มันเป็นเลยครับ
อืม
หมายถึงว่าถ้าเกิดว่ามันออกมา ไม่ดีผมก็จะน้อมรับแล้วก็จะเอาไปปรับปรุงแก้ไข
อืม
แต่ถ้ามันออกมาดีแล้ว หลายๆคนชื่นชอบผมก็ ขอบคุณมากแล้วก็ดีใจที่ชื่นชอบมันแล้วก็ ขอบคุณมากและอยากจะบอกว่ามันเป็นกำลังใจที่ดีมากๆในการทำงานชิ้นนี้แล้วก็ขอบคุณที่เห็นถึงความพยายามที่ตั้งใจลงไปครับ
อืม อืมเห็น feedback ในทวิตเตอร์ใดๆเนาะที่บอกสามีที่ดีคือสามีใหม่ <laughs> อะไรอย่างนี้เป็นไงว่า
อ๋อ
เหมือนคนก็เชียร์ตัวละครเราเยอะเหมือนกันนะในแง่ของแบบเออคนดูแล้วอินอะ
ใช่ใช่ครับ ดีใจมากๆเลยครับก็แบบ
เป็นไง
คือมันดีใจที่ความตั้งใจของเราได้เข้าไปสู่สายตาของคนที่ได้ดูอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็
อืม
ไม่มีอะไรนอกจากจะบอกว่าขอบคุณขอบคุณจากใจเลยแล้วก็ขอให้ สนุกไปกับเรื่องราว enjoy the show แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็เก็บสิ่งเหล่านี้ไว้เพื่อเป็นพลังเพื่อเป็นบทเรียนในการที่ทุกคนไปใช้ชีวิตประจำวันอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่ามันมีหลาย
อืม
part ที่เราสามารถดึงไปเพื่อรักษาตัวเองได้นะอะไรอย่างเงี้ย
อืมมี message อะไรที่เรื่องนี้ส่งผ่านเราที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยละครเรื่องนี้มันส่งผ่านผู้ชมมากที่สุดบ้างไหมคะ นอกจากความสนุกการแบบเฮ้ยหักเหลี่ยมเฉือนคมการเรื่องครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย message อะไรหลักๆที่เรารู้สึกแบบเฮ้ยดูแล้วอยากให้อยากได้
สำหรับมุมของผมในฐานะตุล คือ ในขณะที่ทุกๆคนในเรื่องใช้อารมณ์เป็นตัวนำในการใช้ชีวิตทุกคนจะมีความรักโลภโกรธหลงแต่ในขณะเดียวกัน
อืม
ทุกคนไม่ได้มีสติเพื่อที่จะควบคุมอารมณ์เหล่านั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แต่พอมาเป็นตุลน่ะตุลก็เป็นมนุษย์ที่รักโลภโกรธหลงเหมือนกันแต่ว่าเป็นตัวละครที่ ใช้เหตุผลนำชีวิตมักจะคิดก่อนแล้วก็เป็นตัวละครที่
อืม
ไม่ปล่อยให้ไม่ปล่อยให้อารมณ์มาควบคุมเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ
เป็นตัวละคืรที่มี
ม
การนำทาง
อืมอืม
วันนี้น่าจะเป็นข้อความที่ผมว่านี่น่าจะเป็นข้อความที่ตุลอยากจะสื่อสารไปให้ถึงคนดูทุกคน
อัปเดต อืมเรียกว่าใช้เหตุผลนำอารมณ์มากกว่าที่แบบเฮ้ยจะมาฟาดฟันกันอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ครับ
อืมอัปเดตผลงานอื่นๆให้พี่ฟังบ้างนอกจากนี้ยังมีอะไรซุ่มๆให้แฟนๆได้ดูอีกไหมจ๊ะ
โอ้ยตอนนี้มีซีรีส์กับละครกำลังจะเปิดกล้องอีกสี่เรื่องครับแล้วก็ เดี๋ยวเดือนพฤศจิกายนนี้จะมีภาพยนตร์ครับเรื่อง Four Kings ภาคสอง
อ๋อ โฟคิงภาคสองเป็นไงบ้างภาคแรกเขาประสบความสำเร็จมากเลยภาคนี้เป็นไง
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็
เรารับบทเป็นใครยังไง
กดดันอีกเช่นเคยครับกดดันอีกเช่นเคย <laughs> แล้วก็โฟคิงนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เตรียมตัวนานมากๆเลย
อืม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 
เดี๋ยวหลังจากนี้น่าจะมี หลังจากนี้น่าจะมีงานที่หลากหลายออกมาให้ได้ติดตามกันเรื่อยๆเลยยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ
อืม
แต่ตอนนี้ฝากติดตามเตรียมรักก่อน
อย่างสี่เรื่องน้องจีพอจะแบบเขาเรียกอะไร spoil ให้พี่ฟังได้ไหมว่ามีชื่อเรื่องอะไรบ้าง คร่าวๆที่พอบอกได้บอกได้ไหมหรือว่าต้องอุบไว้ก่อน
เออ เออน่าจะยังบอกไม่ได้ตอนนี้ครับแต่ว่าแต่ที่พอบอกได้ก็เป็น
อืม
Four Kings ภาคสองนี่แหละครับ
อืม
นะแต่ที่เหลือยังบอกไม่ได้เลย
ที่เหลือกด follow IG ไว้เนาะเดี๋ยวไว้อัปเดตกัน
ใช่ เออจริงๆก็ถ้าเกิดว่าใครแบบอยากแบบพูดคุยกันอะไรเงี้ยก็เข้ามาติดตามใน IG ได้นะครับเผื่อแลกเปลี่ยนกันแล้วก็จะได้อัปเดตกัน
อืม อื
ได้
มพูดถึงเรื่องของในวงการบ้างดีกว่าการเข้ามาในวงการเนาะในฐานะลูกชายของคุณพ่อเจี๊ยบพิสุทธิ์คุณพ่อเจี๊ยบมีแนะนำอะไรบ้างไหมจ๊ะพอลูกชายต้องเข้ามาทำงานในวงการเต็มตัวแบบนี้
ไม่ได้คุยเลยครับคุณพ่อเขาฟรีสไตล์มากๆเขาบอกว่าเออก็ทำให้ดีที่สุดแล้วชอบหน้าที่ใช่ครับ
ปล่อยเลย อืมแล้วการทำงานที่เวลามีคุณพ่อมีชื่อเสียงในวงการล่ะมันทำให้เรากดดันไหม
อืมถ้าเป็นเรื่องนี้ผมไม่รู้สึกกดดันเลยครับ
อืมปล่อยเลยใช่ไหม
ผมรู้สึกว่ามัน ผมรู้สึกว่าเราเป็นผล พวงจากสิ่งที่เรากระทำเอง ทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยครับหมายถึงว่ามันไม่สำคัญที่เราจะมีที่มาจากไหนอะครับแต่ว่าคุณค่าของเราคือสิ่งที่เราทำคือผลงานที่เราสร้างมา
อืม อืม อืมไม่ใช่ว่าเราเป็นลูกเต่าหลอกใครแล้วจะใช้สิ่งนี้ไปรับงานนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่
อืมในมุมของการเขาเรียกอะไรรับงานในวงการบ้างดีกว่าอยู่วงการมากี่ปีแล้วนะจ๊ะน้องจี ถึง ห้าไหม
โอ้ อะไรนะครับโทษที
ประมาณกี่ปีแล้วนะจ๊ะ
ประมาณห้า
ประมาณนั้นใช่ไหมอืม
ห้าหกปี ใช่ครับ
5 ปีในวงการมีวิธีเลือกรับแต่ละบทบาทยังไงด้วยประสบการณ์สั่งสมที่มันมีมาเนาะณวันนี้เออในแต่ละครั้งที่เราจะรับผลงานเราต้องแบบ เลือกยังไงเอ่ย
ชอบเลยครับชอบปุ๊บก็รับเลยครับไม่คิดเรื่องอื่นเลยครับ
เออเออเออ
มันฟังดู <laughs> ฟังดูไม่คิดอะไรนะแต่ว่าผมแค่รู้สึกว่า พออ่านบทเรื่องไหนแล้วสนุกก็รู้สึกว่าอยากจะกระโจนเข้าไป
อืมอืมอืม
อยู่ในโลกของตัวละครนั้นๆโดยที่ไม่ได้คิดเรื่องอื่นแล้วอะครับ
อืมไม่ได้คิดว่าเฮ้ยเรื่องเนี้ยฉันจะนำเรื่องนี้ฉันเป็นรองอะไรอย่างนี้ไม่ได้มีบทแบบนี้มาในหัวเลยใช่ไหมจ๊ะ
อืมไม่ได้คิดตรงนั้นครับแค่รู้สึกว่าถ้าบทสนุกมาเลยครับพี่ผมพร้อมลุย
อืม อืมในแง่การแข่งขันในวงการล่ะจ๊ะอยู่วงการมา5 ปีแล้วมีมุมมองต่อวงการแข่งขันในยุคนี้ยังไงอะแพลตฟอร์มมันก็เยอะขึ้นเนาะคนแบบดาราก็เยอะขึ้นสำหรับเราเองล่ะพอลงสนามอย่างนี้ปุ๊บมองมุมมองการแข่งขันในวงการยังไงเอ่ย
ผมเองไม่ได้มองว่าผมเป็นหนึ่งในผู้แข่งขันนะครับแค่รู้สึกว่า เมื่อทุกคนตั้งใจ ทำงานของตัวเองให้ดีอะมันก็น่าจะเป็นการยกระดับมาตรฐานวงการ แล้วก็ทำให้วงการงานคุณภาพ
อืม
มีพื้นฐานที่ดีในการทำงานอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่า
อืม
แต่ถ้าส่วนตัวก็คือแค่รู้สึกว่า enjoy กับงานที่ได้รับมาแล้วก็ ทำมันให้ดีที่สุดแล้วมีวินัยกับสิ่งที่ทำครับ
อืม อืม
คิดแค่นี้
แล้วอย่างเข้ามาในวงการล่ะมันเคยมีมุมอะไรนะเขาเรียกว่ามุมท้อในวงการหรือว่าเจอแบบว่าเขาเรียกอะไร culture shock ในวงการที่ทำให้เรารู้สึกแบบไม่อยากไปต่ออะไรอย่างนี้ในวงการมีไหมเอ่ย
โอ้ย ท้อบ่อยท้อบ่อยเลยมันก็
อืม
มีช่วงเวลาที่เราหมดกำลังใจบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าผมอาจจะโชคดีที่
อืมอืม
ในช่วงเวลาที่ท้อก็มักจะมี งานที่ แวะมาเติมพลังให้เราได้ไปต่ออยู่เสมอใช่ครับแล้วมันก็ทำให้เรา
เติมไฟ อืม อืม
ยืนหยัดมาได้จนถึงทุกวันนี้แล้วก็ที่สำคัญก็คือคน รอบข้างที่ให้กำลังใจแล้วก็คอยสนับสนุนอยู่ข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนก็เป็นแรงผลักดันที่มีความหมายมากๆครับ
อืม อืมอย่างตอนนั้นที่เราท้อหนักๆมันเป็นเพราะเรื่องอะไรเอ่ยแบบเรื่องแบบงานไม่ไปเป็นได้ดั่งใจหรือว่าอะไรที่ทำให้รู้สึกเฮ้ย แบบเหนื่อยจังเลยในการทำงานในวงการนี้มีเป็นพิเศษไหมจ๊ะที่มันทำแบบรู้ทำให้เรารู้สึกเยอะ
อืมก็ จริงๆก็ผมว่ามันก็เป็นความรู้สึกปกติที่เกิดขึ้นกับทุกๆคนนะครับไม่ว่าจะทำอะไรบางทีมันก็มีท้อบ้างมีเหนื่อยบ้างอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
ๆอืมอืม
คือการท้อมันก็เกิดจากการคาดหวังและไม่เป็นอย่างที่หวังอะเนาะเราคนเราก็คาดหวังไปเรื่อยๆแล้วแต่ตามแต่ใจเราจะนึกได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม อืม
อย่างไปสั่งข้าวอย่างเงี้ยสั่งกะเพรามาใส่ถั่วงอกมาอย่างเงี้ยไม่ได้คาดหวังจะใส่กินถั่วงอกในกะเพราก็ผิดหวังอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นไปตามความคิด
อื
ใช่
มแล้ววิธีรับมือกับความผิดหวังในแบบของจีล่ะอะณวันนี้มันเป็นยังไงเอ่ยพอเราเติบโตมาประมาณนี้เนาะหรือเราที่ผ่านมาเรามีวิธีรับมือกับมันมายังไงทำให้เรามาถึงจุดนี้ได้
ขั้นแรกผมพยายามจะทำความเข้าใจกับปัญหาที่เจอครับ
อืมอืม
แล้วเมื่อรู้จักมันเราจะรู้ว่าเราควรจะต้องทำอะไรในขั้นตอนหนึ่งสองสาม แล้วก็เมื่อผมรู้จักปัญหาแล้วผมก็จะถามตัวเองสองอย่างว่ามันเป็นปัญหาที่แก้ได้ไหมครับ
อืม อืม
ถ้ามันแก้ได้ผมก็จะพยายามทุกอย่างเพื่อแก้มันถ้ามันสำคัญมากพอแต่ถ้ามันไม่ได้สำคัญ
อืมอืม
อะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า มันมีผลต่อจิตใจเราก็จะพยายามอยู่กับมันให้ได้ไม่ก็ปล่อยมันไปให้เร็วที่สุดครับ
อืมถ้าหากเปรียบวงการบันเทิงเป็นห้องเรียนกว้างๆห้องหนึ่งเนาะคิดว่าเราได้บทเรียนอะไรจากคลาสเรียนห้องเรียนนี้มากที่สุดเอ่ย
โอ้
เยอะไหม
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับพี่ เออ อืมผมได้เรียนรู้เยอะมากๆจนผมไม่แน่ใจว่าผมจะ ตะโขบมันออกมาเป็นคำตอบให้พี่ได้ อย่างกระชับไหม
<laughs>
อืม จริง เรียนรู้อะไรจากวงการนะครับก็ได้รู้จักผู้คน
อืม
ได้เข้าถ้าในแง่ของนักแสดงเนี่ย
อืม
หลักๆจะส่วนใหญ่หลักๆจะเป็นการเรียนรู้ผ่านงานผ่านประสบการณ์ที่ได้ทำผ่านตัวละครต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม
ผมว่ามันคือการเข้าใจความเป็นมนุษย์ ได้มากขึ้นเรื่อยๆ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับมากกว่า
ผ่านผ่าน ผ่านบทบาทของเราที่รับแต่ละครั้งด้วยมีผลไหมเอ่ย
มีผลมากครับเพราะว่า เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่จะรับงานบทในบทหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยผมจะค่อนข้างลงลึกกับตัวละครที่ผมได้รับเสมออะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืมแต่ไม่ถึง
ก็เลย
อืม
ครับ
หรือว่าไงเอ่ะเจียวไง
ก็ ผมมักจะค้นหาตัวละคร ไปจนสุดถึงก้นบึ้งเสมออะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยเป็นการในขณะที่ผมเรียนรู้ตัวละครผมก็ได้เรียนรู้ตัวเองด้วยครับ
อืม อืมแต่เราก็ยังไม่ถึงขั้นเป็นสายเขาเรียกนะ method acting อะไรอย่างงี้ใช่ไหมจ๊ะที่แบบโหเข้าไปเป็นตัวละครขนาดนั้นเราใช้วิธีการแสดงแบบนี้ไหม
อืม ก็ไม่ได้ ไม่เคยไม่เคยใช้ method acting อย่าง100%แต่ว่าก็มีบ้างที่เคยทำครับแต่จริงๆอะทำในเรื่องโฟกิง
<laughs> เหรออืม
ใช่ครับแต่ว่าตอนนั้นน่ะไม่รู้ ตอนนั้นน่ะรู้จักว่า method acting คืออะไรแต่ว่าไม่รู้ว่าสิ่งที่ทำอยู่อะคือ
อืมอืม
method acting
อืม
คือไม่ได้คิดไม่ได้ตั้งใจว่าจะทำครับแต่สิ่งที่ทำอยู่มันดันเรียกว่า method acting อะไร
อืมงั้น spoil บทในโฟคิงให้พี่ฟังนิดนึงได้ไหมจ๊ะว่าเรารับบทเป็นใครและอะไรทำให้เราต้องแบบเฮ้ยก้าวไปถึงใช้กับบทเขาเรียกการวิธีการแสดงแบบนั้นเอ่ย
อ๋อคือด้วยความที่โฟคิงภาคสองเนี่ยมันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเด็กอาชีวะยุค90 อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็
อืม
ผม คือภาคแรกก็ประสบความสำเร็จมาพอสมควรแล้วก็มาภาคสองเนี่ยก็มีการคาดหวังจากทุกคนเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็พี่ๆนักแสดงที่เข้ามารับบทกับเราพร้อมๆกันภาคสองอะไรอย่างเงี้ยก็ทุกคนก็
อืม
ทุกคน ทุกคนมีความเป็นเด็กช่าง
อืมอืมอืม
สูงทุกคนถ้าจะพูดศัพท์วัยรุ่นก็คือทุกคนมีทรง
อืมอืม
มีมาดที่มันเหมาะอยู่แล้วกับ character อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่า
อืม
พอเป็นผมเนี่ยเวลาที่คนมองเข้ามาจะรู้สึกว่าเฮ้ยหน้าลูกครึ่งดูคุณหนูจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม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 
แล้วมันจะเหมาะกับความเป็นเด็กช่างหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับผมก็เลยเปลี่ยนตัวเองก็เลยลดน้ำหนัก10 โลในช่วงที่ถ่ายทำไว้ผมยาวไว้หนวดอย่างเงี้ยครับแล้วก็พอมันเริ่มจากตรงนั้นเนี่ยมันก็ขยับพอมันเริ่มจาก
อืม โห อืมอืม
เปลี่ยนแปลงร่างกาย มันค่อยเริ่มขยับมาเปลี่ยนแปลงสภาพจิตใจ
อืม อ่า
แล้วมันเริ่มคิดไปถึงรายละเอียดว่าเป็น เรื่องของ แววตา
อืม
เรื่องของวิธีคิดเรื่องของ movement อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม
มันทำให้เรามันทำให้เราค่อยๆ ใช้ชีวิตประจำวัน based on วิธีคิดของตัวละคร
อืม
ที่ชื่อว่าโกรก มากขึ้นเรื่อยๆครับ
อืม อืมอ้าวเดี๋ยวแล้วอย่างนี้เอาตัวละครออกยังไงเอ่ยมันมีอิทธิพลมาในชีวิตจริงของเราเลยไหมจ๊ะหรือเราวิธีมีวิธีที่แบบเฮ้ยพอแสดงเสร็จเราทิ้งตัวมันไปยังไงอะไรอย่างนี้ไหม
ใช่ ก็เราก็ตัดครับเพราะว่าสุดท้ายมันคืองาน
อืมอืมอืม
แต่ว่าเมื่อมันจบงานเราก็ต้องไปต่อให้ได้เพื่อรับงานโปรเจกต์ต่อไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราคือนักแสดงแต่ว่าระหว่างที่ทำอยู่ก็ระหว่างที่อยู่ใน
อืม อืม
character โกโลก็เต็มที่กับมันครับ
อืมพี่พูดถึงในนี้ดีกว่าเห็นว่าเราจบในด้านเขาเล่นนะปริญญาโทรัฐศาสตร์เนาะอยากรู้ว่าในมุมมองฐานะนักศาสตร์มีมุมมองต่อวงการบันเทิงนี้ยังไงเอ่ยในแง่ของการที่โดยเฉพาะการขับเคลื่อนเป็นซอฟต์พาวเวอร์อะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
มองมันยังไงจ๊ะ
ในแง่ไหนครับ คือมันเป็นคำถามที่กว้าง
ในแง่
นิดแอบกว้างนิดนึงก็เลยไม่แน่ใจว่าพี่ถามในเชิง
ในฐานะนักศาสตร์เนาะที่มองมุมมองของวงการบันเทิงว่ามันสามารถแบบพัฒนาต่อยอดขับเคลื่อนเป็นซอฟต์พาวเวอร์เหมือนที่หลายคนแบบเป้าฝันได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยในมุมมองของเรา
ครับ ผมว่า อุตสาหกรรมบันเทิงไทยมีศักยภาพมากๆที่จะไปต่อได้ไกลกว่านี้อีกเยอะเลยอะครับแต่ว่า
อืม อืม
เพียงแต่ผมมองว่านี้มันเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างที่เราต้องแก้ หลายๆส่วนไปพร้อมๆกันครับ
อืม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 แต่ในมองในมุมของเขาเรียกนะศักยภาพของคนในวงการเรามองเห็นใช่ไหมจ๊ะว่าเฮ้ย มันไม่แพ้ใครอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แพ้เลยครับแล้วก็ไม่เคยแพ้ด้วยสำหรับผมเชื่อมั่นในอุตสาหกรรมบันเทิงไทยมากๆครับ
อืมอืมแล้วคิดว่าเราอยากให้แบบมีหน่วยงานหรืออะไรมาผลักดันในแง่มุมไหนบ้างไหมพอเราเข้ามาอยู่ในวงการบันเทิง5 ปีเนาะมองเห็นตรงจุดไหนที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าตรงนี้ได้รับการสนับสนุนจากตรงนี้แล้วมันน่าจะไปได้ไกลกว่านี้อีกอะไรอย่างเงี้ยเคยมีมองมุมในเชิงนี้ไหมจ๊ะ
มีครับแล้วก็คิดว่าเป็นส่วนสำคัญที่ การสนับสนุนของภาครัฐในเชิงโครงสร้างจะเข้ามามีบทบาทในการพัฒนาอุตสาหกรรมบันเทิงไทย
อืมอืม
ได้อย่าง ได้อย่างสร้างความเปลี่ยนแปลงได้อย่างชัดเจนเลยครับ
ถามอัปเดตหัวใจกันบ้างดีกว่านะวันนี้หนุ่มหล่อเซอร์คนนี้มีใครจับจองหัวใจกันหรือยังจ๊ะ
ยังไม่มีเลยครับ
โอ้โหเสียงอ่อยมาก ทำไมมันปิดใจ
ยังไม่มีจริง
มันปิดใจหรือว่ามันยังไงเอ่ย
ๆไม่ได้ปิดใจเพียงแต่ว่าช่วงนี้ทำงานเยอะครับแล้วก็
อืม
อาจจะพุ่งโฟกัสส่วนใหญ่ไปที่งานแล้วก็ยังไม่ได้เจอใครด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าประมาณก็อยู่กับกองถ่ายอะไรอย่างเงี้ยครับอยู่กับน้าไฟ
อืม อื
<laughs> พี่ผู้กำกับทีมงานอะไรอย่างเงี้ยครับ
ม อืมคนที่จะเอาชนะหัว
ก็เลยเหมือน ยังไม่ได้เจอใครมากกว่า
อืมคนที่จะเอาชนะหัวใจเราได้ล่ะจ๊ะต้องเป็นคนนิสัยยังไงเอ่ย
ไม่มีเลยครับแค่รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเจอแล้วใช่ก็มันคงแค่นั้นเลยครับเหมือนกับเวลาเราตกหลุมรักใครสักคนนะครับพี่เราจะไม่รู้หรอกว่าเฮ้ยเรากำลังจะรักแล้วนะอีกนิดนึงจะรักแล้วอ่ะโอเครักแล้วเรามักจะรู้ตัวเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วเสมออะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม อืม อืม อื
ผมว่าของผมก็เป็นอย่างนั้น
ม อืมนิยามความรักให้พี่ฟังนิดนึงว่านี่ความรักในมุมมองของน้องจีในวัยนี้เป็นยังไงไม่ใช่แค่ความรักหนุ่มสาวนะพี่หมายถึงความรักทั้งหมดเลย ในมุมมองของเราให้ความสำคัญหรือให้คำนิยามกับมันยังไงจ๊ะ
อืม สำหรับผมเหรอครับ
อืม
ถ้าณตอนนี้สำหรับผมผมว่ารักคือความเข้าใจ
อืม ทำไมเอ่ยทำไมเอ่ย
คือ ผมว่าต่อให้จะเจออะไรก็แล้วแต่
อืม
ถ้ามันมีความเข้าใจ ซึ่งกันและกันเนี่ย
อืม
มันก็ทำให้ หลายๆอย่างมันไปต่อได้
อืม แล้วอีกหนึ่งความรักคือแฟนคลับล่ะมีอะไรอยากบอกแฟนคลับไหมคนที่คอยสนับสนุนคอยที่คอมเมนต์ของเราผู้ชมผู้ละครต่าง
โหจะต้องบอกว่าจะต้องบอกคำโตๆเลยว่าขอบคุณ
ๆอืมอืมอืม
ทุกๆคนที่ ติดตามแล้วก็ให้การตอบรับอย่างดีเลยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วมันก็เป็นกำลังใจ
อืมอืมอืม
มันก็เป็นกำลังใจที่ยิ่งใหญ่มากๆสำหรับผมเลยจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ขอบคุณที่เห็นความตั้งใจในการทำงานแล้วก็ขอบคุณที่เปิดใจให้กับตุลแล้วขอบคุณที่ให้โอกาสผมได้
อืม อืม
ได้ทำความรู้จักกับทุกคน
อืมอ่ะ
ครับ
ท้ายสุดแล้วเนาะพี่อยากรู้ว่าน้องจีอยากประสบความสำเร็จกับวงการนี้ยังไงรวมถึงฝากผลงานทั้งหมดที่มีฝากได้เต็มที่เลยจ้ะ ก็เอาคำถามแรกก่อนก็ได้ว่าอยากประสบความสำเร็จในวงการนี้ยังไง
โอเคเอ่อ ผมอยากเป็นนักแสดงผมอยากรักษาคุณภาพของการแสดงผมได้ไปได้เรื่อยๆครับ
อืม
ในความคาดหวัง
อืมอืม
แล้วก็ผมอยากรักษามาตรฐานการแสดงของตัวเอง ให้ไปต่อได้เรื่อยๆแล้วก็ อยากจะเป็นนักแสดงที่ ได้รับความเชื่อมั่น จากทุกๆคนนะครับ
อืม อืม
แล้วก็ แล้วก็ คำถามที่สองคืออะไรนะครับโทษทีครับพี่
ฝากผลงานฝากผลงานฝากผลงานได้เต็มที่เลยจ้ะ
อ๋อ อ๋อ แล้วก็ผลงานนะครับตอนนี้นะครับ
<giggles>
ช่อง Workpoint 23 ครับ
อืม
ผู้ใหญ่ลีสีบานเย็นครับเวลา1 ทุ่มตรง
อืม
23ช่อง Workpoint ครับผม
อืม
ทุกวันจันทร์อังคารพุธครับแล้วก็เกมรักทรยศทางช่อง 3 วันพุธพฤหัส2
อืม อืม อืม
ทุ่มครึ่งครับ
อืม
ช่อง 33แล้วก็เดี๋ยวปลายปีจะมีภาพยนตร์เรื่องโฟร์คิงภาค2ฝากด้วยครับ
อืมอืมโอเคเรียบร้อยขอบคุณมากนะคะน้องจี เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่เนาะ
ขอบคุณมากครับ ได้ครับ Take care นะครับพี่ขอบคุณมากเลยครับที่ใช้เวลาด้วยกันวันนี้
อืม ขอบคุณค่ะเจอกันจ้า
เดลินิวร่วมด้วยองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี จัดงานวิ่งการกุศลยิ่งใหญ่ D Run for Life 2023 by Dailynews ติดตามการสมัครได้ที่ Facebook Fanpage D Run for Life 2023 by Dailynews หรือ Dailynews Online ทุกแพลตฟอร์ม แล้วเจอกัน 15 ตุลาคมนี้